สวัสดีค่ะ พี่น้องคริสตจักรพลับพลาทุกท่าน เบลพยาบาลวิชาชีพ สถาบันบำราศนราดูรวันนี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์โลกของเราก็ได้เกิดโรคระบาดขึ้นนะคะ ก็คือโรคระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 หรือเรียก อีกชื่อหนึ่งตาม WHO ก็คือโควิด 2019 นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็พบการระบาดในหลายประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ประเทศไทยเราก็พบผู้ติดเชื้อโควิด 2019 แล้วเช่นกันนะคะ อาการนะคะจะสังเกตได้ยังไงว่าเข้าข่ายหรือสงสัยเกี่ยวเรื่องของเป็นโควิด 2019 ก็จะมีด้วยเรื่องอาการไข้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข้สูงหรือไข้ต่ำนะคะสำหรับผู้ที่มีประหลอดนะคะ สามารถวัดไข้ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ถ้ามีไข้ตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสเป็นต้นไปนี่ถือเรียกว่ามีไข้นะคะ มีไอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อย หายใจหอบนะคะ หรือว่าเข้าข่ายก็คือไปต่างประเทศที่เป็นประเทศที่มีการระบาดของโคโรนาไวรัสนะคะ ช่วงอายุนะคะ ในเด็กก็พบได้นะคะ แต่ว่าจะพบไม่ค่อยได้บ่อยนะคะ แต่ว่าตัวเด็กเนี่ยสามารถเป็นตัวที่แพร่กระจายเชื้อได้ ช่วงอายุที่พบได้บ่อยก็จะเป็นช่วงวัยผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะวัยผู้ใหญ่ที่มีโรคประจำตัวนะคะ อย่างเช่น ความดันเบาหวานนะคะ เฉลี่ยอายุ 55 ปีค่ะ อันดับแรกหนึ่งนะคะ สามารถใส่หน้ากากอนามัยได้นะคะ โดยเฉพาะว่าเราไม่ว่าเราจะไปที่ชุมชนแออัดนะคะอย่างเช่น รถไฟฟ้า รถเมล์เครื่องบินนะคะ อันนี้เราก็สามารถใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองได้นะคะ 2 ก็คือหลีกเลี่ยงในที่ชุมชนแออัด อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าที่มีคนเยอะๆ หรือว่าโรงหนังนะคะ ช่วงนี้เราก็งดดูหนังไปก่อนนะคะ 3 ก็คือเรื่องของการล้างมือนะคะ แนะนำให้เป็นการล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะ สามารถเสิร์ชดูในเว็บไซต์นะคะของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้เลย จะมีให้ดูเลยนะคะว่า 7 ขั้นตอนมีอะไรบ้าง ซึ่งการล้างมือ 7 ขั้นตอนนี้มันจะช่วยให้เราสะอาดนะคะ แบบว่าลดการติดเชื้อโรคได้ตามซอกเล็บง่ามนิ้วที่เราล้างไม่ถึงนะคะ ในเรื่องของการตัดเล็บนะคะ ก็จะช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องของการล้างมือก็แนะนำด้วยนะคะ ว่าให้ล้างมือทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหาร รวมทั้งก่อนและหลังเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ ในเรื่องของการรับประทานอาหารให้กินของร้อนนะคะ ถ้าจะให้แนะนำก็คือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ให้แนะนำเป็นช้อนกลาง ทางที่ดีที่สุดก็คือให้กินของใครของตัวเองไปเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่มาร่วมรับประทานอาหารกับเรา เราไม่รู้เลยว่าเขาไปสัมผัสคนที่เป็นโรคมาหรือเปล่า หรือว่าล้างมือมาแล้วหรือยัง แล้วมาจับช้อนกลางกับเรานะคะ หากพี่น้องท่านใดมีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน 1422 หรืออยากหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ สามารถเสิร์ชเว็บไซต์นะคะ ได้ที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่เบลจะขึ้นให้ทางด้านนี้นะคะ หรือพี่น้องท่านใดนะคะที่มีอาการเข้าข่ายอย่างเช่นมีไข้ไอมีเสมหะหรือเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วมีความกังวลใจไม่สบายใจสามารถติดต่อเบลได้โดยตรงนะคะหรือจะ walk in มาที่สถาบันบำราศนราดูรเลยก็ได้นะคะตามเบอร์ที่อยู่นี้ของเบลนะคะก็หนุนใจพี่น้องนะคะทุกคนว่าร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าให้เราดูแลพระวิหารของพระเจ้าดีๆนะคะและการที่เราจะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะคะก็แสดงได้โดยการที่เรารักตัวเองเนี่ยแล้วเราดูแลตัวเองดีๆไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเป็นผู้ที่แพร่กระจายเชื้อนะคะก็เป็นการแสดงความรักเพื่อนบ้านได้อย่างหนึ่งนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะให้มีสุขภาพดีสวัสดีค่ะ